ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ
โมเม มืดอยู่นะ เดี๋ยว บัดเวีย ก็เป็นในเจงซีเด้ง ไลฟ์สดหนึ่งบน
แม่จ๋า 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนครับ แม่จ๋าก่อน จ๋าก่อน แม่จ๋า แม่จ๋า อ่ะ ให้กินน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าตอนเช้าควาญเขียวยังไม่ได้ให้กิน เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาก เธอก็ยังไม่หิวครับ นี่ วันหนึ่งก็จะให้กินอยู่ประมาณสามเวลาครับ สามเวลา เช้า เที่ยง เย็น ประมาณนี้ครับ บางวันก็อาจจะสอง บางวันอาจจะสี่เวลาครับ นะ ช้างดื่มน้ำนะครับ นี่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี แล้วสวัสดีอีกนะครับ สวัสดีจ้าเมจ๋า กับควาญเขียวค่ะ สวัสดีครับ
เปิดโฟนเด้อ
สวัสดีครับ แม่ นี่ น้ำนะครับ กลัวให้อาบน้ำให้แล้วนี่ ไม่มี นี่ครับดูอาหารการกินของโมเมครับ ก็คือ ควานเขียวจะวางแผนนี่ครับ หญ้าอาหารการกินโมเมครับเพียบพร้อมนะครับ นี่การที่เราจะไปช่วยเหลือช้างเชือกอื่นได้ จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้เราต้องดูตัวเองก่อน วางแผนให้ตัวเอง เรียบร้อยก่อน เราถึงจะไปช่วยคนอื่นได้ครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มีมาให้จะอาบน้ำให้ก่อน จะได้สดชื่น เมถอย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  ไม่อยากอาบไม่ได้สิ ควานเขียวจะอาบแบบ แค่ให้โดนเนื้อเดินตัวเพื่อชำระร่างกาย ทำความสะอาดให้สดชื่นนะครับให้น้องสดชื่นเมถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวจะให้กินครับ ให้กินอีกถอยไม่ถอยถอยถอย ถอยครับถอย วันนี้ โมเมไม่ได้ทำงานครับวันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวครับโควิด <laughs> ต่างคนต่าง save ต่างคนต่างป้องกัน save ป้องกันซึ่งกันและกันนะครับแต่ละท่านครับ ก็ต่างคนต่าง เรียกว่าอะไรครับ save ตัวเองครับ ช่วย จะเรียกว่า ช่วยกันครับช่วยกันป้องกันตัวเองช่วยกัน รักษา ป้องกันเพื่อ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับลืมแล้ว โอ้อะ <laughs> โอ้มีนี่ ควานเขียวทานข้าวยังยังครับยังครับ <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าครับ FC ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับความเป็นห่วงขอบคุณมากๆครับ ยังไม่ได้ทานครับก็ ควานเขียวทำความสะอาดให้น้องเมย์ไปตัดหญ้า ไปอาบน้ำก็รีบไปนู่นนะครับไปหาแม่พังซากุระครับน้องทุนหัวครับ ถ้ายังควานเขียวยังไม่ได้ทานเช้าครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ เอาเมย์นะโอเค แล้วให้กินผลไม้ต่อ นี่ครับผลไม้น้องเมย์ดูนะครับ นี่ควานเขียวจะล้างไว้ เรียบร้อยครับล้างไว้แล้วนะครับนี่ล้างแล้วล้างอีกก็ได้ครับนี่ จะล้างแล้วแล้วก็ ทีนี้ก็จะได้จัดให้น้องเมย์ได้กินได้ทานเป็นผลไม้หรืออาหารเช้า นี่ครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ กราบขอบพระคุณมากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ นี่ อ่ะ ชวบ ใจเย็นนะเมย์ครับเดี๋ยวจัดให้หนูกิน เมย์จ๋า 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 จ้าสวัสดีค่ะอยู่ยังครับ เธอเคยได้กินครับเธอก็จะ เขาเรียกว่าอะไรครับ กระตือรือร้นหรือ <laughs> หิวนั่นเองครับผลไม้ เดี๋ยวเมย์ใจเย็นครับ เดี๋ยวจะผ่าให้หนูหน่อย
อะไรสดทั้งหมดเลย
แหน
มีอะไรสดโมตัดก็ได้
ทีหลา ไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้ครับเป็นผลไม้ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญโดยเฉพาะเลย ช่องโมเมนี้ที่จะไลฟ์ผลไม้นี่ ยากอยู่ครับช่องโมเม ถ้าไม่ไปช่วยคนอื่นครับถ้าไม่ไปช่วยเหลือช้างเชือกอื่นครับเพราะว่าครับ เพราะว่าโมเมกิน ไม่ได้กินได้อยู่ครับแต่กินทานไม่ได้เยอะครับ ประมาณอย่างมากก็10ตะกร้า20ตะกร้าครับโมเมก็จะออกอาการแบบ ไม่ไหวแล้วครับ เรื่องของเรื่องครับ
ไปวันนอนคือเรื่องนี้
จะ ฮะ
ไปวันนอนคือเรื่องนี้
จะไปช่วยก็ ถามว่าอยากไปช่วยไหมอยากไปแต่เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องกำหนด เวลา นะอาจจะไม่มีเวลา
อะไรกูว่าไปส่งมาช่วงว่าง
บ่ายสองยังไม่เลิกเลย ไม่ว่าง เมย์ใจเย็นครับ เดี๋ยวจัดให้หนูก่อน อ่ะ เอากล้วยไปด้วยเมย์สักเครือหนึ่งเฮ้ย2 หวี นี่ เดี๋ยวอะไรอีก ปิดด้านเนอะ ปิดน้ำหน่อย เมย์จ๋า เมย์ หิวยังครับเมย์ หิวเลยใช่ไหม เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นๆครับหนูจะกินได้ กี่ลูกตอนนี้เนี่ย เตรียมให้หนูสัก10 กว่าลูก ไอ้แคนตาลูป10 ลูก แล้วก็จะมีกล้วย แล้วก็ มัน แล้วก็อะไรอีกข้าวโพด จัดไป นี่ ข้าวโพดครับ ข้าวโพด แตงโม เมจ๋า เม หิวยังครับ หิวแล้วใช่ไหม ใจเย็นครับกำลังจัดผลไม้ให้หนู นี่ตอบเม้นด้วย ข้าวโพดอะไรอีก แตงกวา แวบแวบ
ไปติดตามนี่เลย
20,000 กว่า แตงกวา
ไอ้จำไม่ได้แล้วก็ชายแต่เยอะจริง
โอเค กล้วยแตงกวา มัน อ่ะ 5-6 อย่างเมจ๋า เมจ๋า เมจ๋า หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วไม่ไหวแล้ว อ่ะ โอ้โห ต้องขอโทษ หิวแล้ว อ่ะ
อะไรตอนนี้มึงเนี่ย ตอนนี้มึงมวยเจอกันละ
ก็เดี๋ยวก็ ไปแล้วครับ โอ้โหอร่อยครับ อ่ะ นี่ครับ จะมีทั้งหมด นี่ครับ แตงโมแตงกวา แคนตาลูปกล้วย แตงโมแตงกวา แตงโมแตงกวาแคนตาลูปกล้วยข้าวโพด มัน6 อย่างครับอ่ะ จัดให้หนูกิน ทั้งหมด6 อย่าง จะทานได้เยอะไหม ถ้ายังไม่อิ่มจัดให้อีกไหม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูน้องโมเมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้คือเป็นอาหารเสริมของเธอครับก็คือผลไม้แต่อาหารหลักของเธออยู่ฝั่งนู้นครับควานเขียวก็เตรียมความพร้อมด้วยครับดูครับ มีทั้งอ้อยหญ้าแล้วก็สับปะรดนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับสับปะรด นี่ครับคือการทำงานคือการวางแผนของควานเขียวนะครับ ตัวเองต้อง อันนั้นก่อนครับเขาเรียกว่า เราถึงจะมีกำลังไปช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ บุญรักษาไปได้ครับก็คือตัวเองต้องดูตัวเองก่อน นี่ครับเรื่องความเป็นอยู่หรือเรื่องอาหารการกินครับ นี่ต้องขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้ควานเขียวเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อ หลายๆเชือกครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อร่อยไหมมี ไม่มี เมจ๋า
อะไรก็ไม่รู้
เมจ๋าอร่อยไหมครับเมจ๋า เม จ๋าก่อนครับอร่อยไหมครับเมจ๋า อร่อยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านครับที่เอ็นดูขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตาหนูนะคะขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ โอ้มีกล้วยด้วยนะครับมีกล้วยด้วย กล้วย แตงกวา แคนตาลูป มัน แตงโม ข้าวโพด6อย่างใช่ครับถูกแล้วครับ6อย่างครับ ดูกล้วยเธอยังไม่กินครับ วันนี้โมมีไม่ได้ไปทำงานนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านี่นะครับต่างคนต่างหยุดเชื้อช่วยชาติ ก็ต่างคนต่าง ตั้งการ์ด ต่างคนต่างไอเขาเรียกว่าอะไร ป้องกันตัวเองครับ ป้องกันตัวเอง ก็เลยไม่ได้ไปทำงานครับวันนี้ไม่ได้ไปแสดงนะครับ นี่ครับโมมีไม่ได้ไปทำงานนะครับวันนี้ หยุดเชื้อช่วยชาติ หยุดเชื้อช่วยชาตินะครับวันนี้ครับ <laughs> แต่ยังไม่มีมาตรการสั่งล็อกดาวน์นะครับตอนนี้ครับก็แต่ต่างคนต่างป้องกันนะครับต่างคนต่าง นี่ครับต่างคนต่างแบบ ขอบคุณนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ทุกๆท่านหวังดีแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เมจ๋ากำลังกินยาทำเยอะ <laughs> ครับผมขอบคุณนะครับเธอกำลังอร่อยครับ คอยดูว่าเธอจะกินจะทานได้เยอะไหมครับ ข้อดีที่ว่าเธอจะกินจะทานได้เยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามีอาหารหลากหลาย มีอาหารหลากหลายอย่างพอมีหลากหลายอย่างเธอก็จะทำให้อร่อย แล้วก็จะทำให้ทานได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดี แต่ถ้ามีสองอย่างปุ๊บ ขนาดหนึ่ง กินพอประมาณพอเพียงเธอก็ใส่เกียร์ถอยแล้วครับสำหรับน้องโมเมครับ เมจ๋าขอบคุณนะครับป้าเพนสวัสดีครับป้าเพนนะครับ เมจ๋า เมจ๋า อร่อยไหมครับ ถามก่อนอร่อยไหม เม อร่อยไหมครับเม อร่อยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณนะครับที่รู้ใจหนู <laughs> ขอบคุณครับ ก็เลี้ยงมาหลายปีครับ ก็จะรู้ใจน้องหน่อยครับควานเขียวก็จะรู้ใจน้องโมเมครับ นี่ครับ สังเกตดูได้ครับเธอเป็นช้างที่กินแล้วอาหารแล้วคายครับ สังเกตได้ครับแต่ตอนนี้เธอได้กินหลากหลายไหมครับเธอจะไม่คาย เธอจะไม่คายผลไม้เธอจะอร่อยในการกินในการทานนะครับสังเกตนะครับขอบคุณนะครับ ได้ข่าวพ่อใหญ่ทองดีหรือเปล่าครับคุณป้าครับควานเขียวก็ติดตามติดต่อไม่ได้ครับก็เลยไม่ทราบว่าณตอนนี้เป็นยังไงควานเขียว ก็ ติดต่อไม่ได้ครับคุณป้าครับก็เลยไม่ได้ข่าวครับ พูดแล้วก็ควานเขียวขออนุญาตติดต่ออีกทีครั้งหนึ่งครับเพราะว่าควานเขียวติดต่อ 4-5 ครั้งแล้วครับติดต่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอ ไม่รู้ว่าแกเปลี่ยนเบอร์หรือยังไงก็ยังไม่ทราบครับเบอร์ หรือแบตหมดหรือยังไงก็ไม่ทราบครับ เดี๋ยวขอติดต่ออีกครับ
ขอโทษค่ะ
นี่
ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก
ก็เลยว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือยังไงก็ไม่ทราบเพราะติดต่อ Messenger ก็ไม่ได้ครับ นี่ ก็หรือใช้แบบไม่มีแบตหรือยังไงควานเขียวก็ไม่ทราบครับ ก็เลยไม่ทราบว่าณตอนนี้พ่อใหญ่ทองดีเป็นยังไงควานเขียวก็ยัง นี่ครับ น่าจะใช้เบอร์เก่านะครับแต่ติดต่อไม่ได้ควานเขียวก็เลยไม่ทราบนะครับขอบคุณนะครับคุณป้าออไทยนะครับควานเขียวก็ติดต่ออยากทราบเหมือนกันว่าเป็นห่วงครับเพราะว่า อยู่บ้านใกล้เลื่อนเคียงนะครับอยู่บ้านใกล้กันครับก็อยากถามอาการ ความทุกข์ความสุขเป็นยังไงครับ ขอบคุณนะครับ เมแอมไหมโอ้โหพี่อินได้ภาษากวยวันละคำอีกแล้วนี่แอมทีเมจ๋าอร่อยไหมแอมทีเธอกินกล้วยด้วยนะครับพี่อิน ควานเขียวรู้ว่าเธอต้องมีหลากหลาย ก็เลยจัดให้กล้วยสักหวีหนึ่งหรือสองหวีอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเธอกินกล้วยด้วยนะครับ <laughs> ต้องมีหลากหลายครับคุณหนูโอ้ เป็นช้างที่แบบ <laughs> ต้องรู้ใจครับต้องรู้ใจครับถ้าไม่รู้ใจเลี้ยงเธอไม่ได้ขนาดนี้ครับต้องขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ เอาใจเธอด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ไปถามที่บ้านพ่อใหญ่ได้ไหมมีคนอยู่เปล่าก็แฟนครับป้าพ่อใหญ่ครับก็ เมื่อวาน ก็ควานเขียวก็ถามอยู่ครับเมื่อวานก็ ถามว่าเขาจะไปดูหมอนี่ครับไปดูหมอไปดูว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวควานเขียวจะถามอีก เผื่อเขาติดต่อกันได้ครับ แต่ควานเขียวก็ถามเบอร์โทร นี่นะปัญหาคือเบอร์โทรโทรไม่ได้เนี่ยครับไม่ติดก็ไม่ทราบว่าเหตุผลยังไงครับ เดี๋ยวจะถามป้าแก ว่าจะเป็นยังไงครับ ขอบคุณนะครับพี่กิ่งนะครับ จะไปถามอีก เบอร์นี้นะหรือจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือแบตไม่มีหรือยังไงควานเขียวก็ไม่ทราบครับเดี๋ยวขอติดต่ออีกทีหนึ่ง
เธอจ้าแล้ว
อยู่แล้วใช่ไหมครับ อิ่มแล้วโมเม โทรมาแล้วครับโทรมาแล้ว Messenger ครับ โอเคครับ ฮัลโหลครับผม
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับช้าง
โอ้ยกันนี่เฮ้ย
หมายความว่าไออันนั้นออกแล้วบ่ ไอ
นี่ฟังหัวจูนี่
โอ้พาเดินออกกำลังกาย
มา
แล้วตอนนี้ถ่ายออกยังครับ
มา
ถ่ายออกยังครับ
ออกกำลังกายกันเนี่ย
ฮะ ถ่ายออกแล้วบ่
โอ้สุดท้ายเราหน้าเยอะได้ลูกกระเบยฮะ
อู้ยังถ่ายไม่ออกครับ FC แล้วทำไมเบอร์โทรไม่ได้ครับผมโทรไปทางเบอร์โทร
มา น่ะ
โทรไปมือถือนะเบอร์โทรนะ
กับเวลาโทรเด้กับเวลากลับเด้กับปรุงกวนงาเจียงที่ละกับโตตาชาโดที่ละ
อ๋อ โอ้โทรศัพท์ไม่มีแบต
แล้วจะได้กับประก
แล้วตอนนี้ช้างยังถ่ายไม่ออกใช่ไหมครับ
จะได้กับประก ยังเลย
ยังเลยครับโอ้โห
เตจ้าสมบูรณ์
แต่กินหญ้าได้แต่ยังถ่ายไม่ออก
กินหญ้าก็ได้อย่างนั้นแหละกินหญ้าก็แค่กินประมาณ ไม่ถึงอันนี้หรอกประมาณครึ่งรถ
นี่ครับ
แค่หอบหนึ่งนั่นเองนะ
นี่คุณลุงกำลังพาช้างเดินออกกำลังกายนะครับ
ไปจ้าหอบหนึ่งก็จ้าก็มาเลือพวกกันมากันก็คุ้ง
นี่ครับก็คุย อ๋อแล้วล้วงออกไหมครับตอนนี้
อาจจะจ้าพวกกันละ
ล้วงออกไหมครับล้วงเห็นไหมครับ
ฮะ เห็นตอนแรกเห็นอยู่เห็นนิดเดียว
เห็นนิดเดียว
แล้วทีนี้หมอเขาลุงอีกก็ไม่เห็น
ไม่เห็นอีก
มันไม่มีเลย
อ๋อเนาะ
เพราะว่าหญ้าตัวใหญ่ยังไม่ออกมามั้งก็ว่างั้นแล้วก็เอา น้ำมันละหุงยัดใส่
อืม
ดาบอีก นี่เห็นบ่นี่
เห็นอยู่ครับช้างก็พาตอนนี้ลุงก็พาช้างเดินออกกำลังกายอยู่ครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ก็ FC เป็นห่วงครับให้ควานเขียวติดต่อว่าเป็นอยู่ยังไงความทุกข์ความสุขนะก็อยากติดตามครับ ติดตามข่าวตอนนี้ควาน
ก็
อืม
อย่างนี้นะครับนี่กลางคืนก็นอนทั้งคืนแล้วก็ไปปลุก
อืม
ไม่ได้หลับได้นอนหรอก
อืม อืม
มา
อืม
นี่ฮะนะโมสุนเราจูนี่โมสุน น้ำมันละหุ่งเหรอ
หมอ อ๋อ ดูช้างก็ยังอืดอยู่นะครับตอนนี้ควานเขียวดูแล้วก็ยัง พ่อใหญ่ยังอืดอยู่ครับเพราะว่ายังถ่ายไม่ออกครับโอ้โหเกือบ2 วันแล้วนะครับเนี่ย
มา
โอ้โหน่าเป็นห่วง
จุบลงมา เดี๋ยวเนาะ
เอาใจช่วยนะครับมีแต่
มา ตกเลย
FC เป็นห่วงนะครับมีนะตรงนี้ ขอบคุณนะครับเป็นห่วงเด้อป๋าทองดีรีบถ่ายรีบกลับบ้านมากินกล้วยไข่เพิ่นว่า
ครับ อยากกลับบ้านตั้งนานแล้วนี่ว่าจะกลับวันนี้เลยแต่ยังไงก็ต้องดูอาการต้องดูอาการอีก
ป๋าทองดีสู้ๆเด้อทุกคนคิดถึง
พาเดิน ขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
ที่เป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็พาออกกำลังกายอยู่
แต่ยัง
จะพาไปเข้า ที่นู่นแหละที่ โรงพยาบาลแหละอีก
อ๋อ เนาะ เอาไปไว้ไหนเนาะขี้นี่ยังถ่ายไม่ออกครับน่าจะก้อนใหญ่ครับนี่ดูแล้วครับ ฟังดูแล้วน่าจะก้อนใหญ่มากครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ท้อง
น่าจะ
เขาก็แฟบเลยนะ
เริ่มยุบแล้ว
ยุบมากเลย
ยุบมากเลย
นี่ยุบมากเลยนี่
โอเคครับ โอเคนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจครับก็มี
เฮ้ยนะ
FC เป็นห่วงอยู่ครับมีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญครับเป็นห่วงครับตอนนี้
ครับผม มานะครับ FC นะครับที่เป็นห่วงพ่อพลายทองดีนะครับ
ครับผม นี่ ผายลมออกไหมลมนะตอนนี้ครับ
ก็ออกอยู่ครับ
ออกอยู่
แต่วันนี้หมอเขาก็บอกว่าจะ ล้วงอีกประมาณบ่ายโมงนั่นแหละครับ
โอ้เวลาบ่ายโมงจะล้วงอีก อ๋อครับผมเอาใจเป็นห่วงครับเป็นเอาใจช่วยครับเป็นห่วงครับส่งกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
นี่ครับ
ไม่ได้หลับไม่นอนเลยทั้งคืน
ช้างหรือคนครับ
คน
คน
ใช่ดูอาการตรวจทุก
<laughs>
ชั่วโมงเลยครับ
เรามีใครไปเยี่ยมไปเยือนไหมครับนั่น
ยังไม่มีเลยครับ
โอ้นี่ครับอยู่
ก็อยู่เดียวๆครับกับเขาเลยครับนี่
นี่นะครับ
ก็แฟนก็กลับไปนอนอยู่บ้านครับว่ามันมีใครดูแลบ้านอีก
นี่ครับ ลุงก็อยู่คนเดียวครับ เป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยว ผมก็อยากไปอยู่ครับแต่ควานเขียวก็ยังไม่ว่างครับนี่ครับ ไปกลับก็นะตอนนี้
ครับผมไม่เป็นไรหรอกครับ
เท่าที่ทราบนะครับคือ
ขอแค่กำลังใจ
อย่างน้อย70กิโล80กิโลครับไปถึงโรงพยาบาลครับณตอนนี้ไปครับไปหมู่บ้านช้างไปหมู่โรงพยาบาลครับ70กิโลนะครับเกือบ80กิโลนะครับเพราะว่าสุรินทร์ก็60 กิโลแล้ว
ครับผม โอ้อาการดีครับ
จากสุรินทร์ไป โรงพยาบาลอีกเกือบ20กิโลนะครับก็เกือบ80กิโลไปกลับก็160กิโลครับ FC นี่นะครับอยู่คนละจังหวัดก็จริงแต่คนละที่นะครับ ก็มีแต่ส่งกำลังใจให้นะครับ
ครับ
สู้ๆครับพ่อใหญ่
โรงพยาบาลมันอยู่ไกลด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ออกกำลังกายเดินไปถึงไหนแล้วครับนี่
โอ้อ้อมสระใหญ่เลยครับอยู่ใต้โรงพยาบาลช้างครับวันนี้ครับ
นี่ อ๋อนี่ครับ
ทาน้ำมัน
นี่ครับเห็นไหมครับ
เป็นลุกด้วยครับวันนี้
นี่ครับ
ให้เขา มา
โอเคครับผม
เร็วมา
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับพ่อใหญ่ครับ
ครับผม ครับครับครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลังใจนะครับที่ให้ กำลังใจพ่อพายทองดีนะครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับ เอาใจช่วยสู้ๆครับพ่อใหญ่ครับหายไวๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
ครับ
โอเคครับก็เป็นคำพูดที่สดๆเลยครับ เป็น ได้คุยกันสดๆทางต้องขอบคุณสื่อออนไลน์อย่างว่าครับณตอนนี้ก็เราส่งกำลังใจทางสื่อออนไลน์ ทางโลกโซเชียลนี่แหละครับ <laughs> อ๋อ ยังถ่ายไม่ออกครับ รอเวลาอีกบ่ายโมง ล้วงออกครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับ FC นะครับ ทุกๆท่านครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านครับ ที่เป็นห่วงพ่อใหญ่ ทองดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใช้แบบมะขามเปียกให้กินได้ไหม ก็ตอนที่อยู่บ้านก็ให้กินมะขามเปียกอยู่ครับ คุณพี่นกน้อยนะครับ นกเล็กนะครับ ขอบคุณนะครับ มีทำงานไหม วันนี้ไม่ได้ทำครับป้าปิ๊กครับแม่ปิ๊กครับ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวครับ ก็สาเหตุโมมีไม่ได้ทำงานครับ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆทุกๆท่าน ทุก ๆกำลังใจนะครับ ควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ควานเขียวก็ จะไปทานข้าวแล้วครับ เพราะว่าเช้าควานเขียวยังไม่ได้ทานนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ เมจ๋า สวัสดีค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ จ๋าเอายิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานสวยๆนะครับ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานโอเคครับหวานแล้วขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ